ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่แบบมอสปัว นะครับ อันไหนแล้วก่อนเครื่องหมายตรวจสอบกับหมากรุก หมากรุกอยู่ด้วยสุนัขกับแมวสุนัขแน่นอน เรียนแบบกับประตู อันนี้มันเดอะมีมิกนี่ ต่อ เพื่อน โอเคอีมิเนม ไม่ใช่อย่าเพิ่งก็ อะไรไง ก็ชอบกินน่ะ ชอบกินไม่ได้ได้ไง โดดใหม่ เดี๋ยวแรกมาเขาตุยมา คือ นี่คือ ไอเอ็น หรือว่าสปอนเซอร์ให้เขา ทำไมทุกคนเขาชอบ เฟซบุ๊กอยู่แม่ผมยังดูเฟซบุ๊กเลยแต่ผมอะ YouTube อะไร พิซซ่า เลโก้กับ Roblox ค่ะ เฮ้ย ยูทูบ ขี้ขาด Roblox อันนี้นินจากับ นินจาแบบ โอเค ดูไม่รู้สปองบ๊อบ ยังไงสปองบ๊อบก็ต้องหนัง โลแกนพอโอ้โหก็ใช่ เบอร์เกอร์พิซซ่าพิซซ่าเขาดีกว่า เอสเกับฮิฮิ แต่อันนี้เสียงผมอาจจะไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าผมป่วยครับ หายไปเมื่อ แล้วตอนนี้ก็ยังมีไอติดเสลดอยู่ เฮ้ย มันยากเลย ฮึบ ฮึบ โอ้ย Roblox โอ้ย โอ้ ปีนี้ผมต้องเติม Robux ประมาณ 80 Robux เลย เฮ้ย ทำไมตัวเอง ทำไมว่าแค่กระโดดนี่มันลำบากขนาดนี้เหรอเนี่ย โอ้ย เอาไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีมิเนม ยูทูบ จะเลือกทำไมซับ ซ้ำซับ สปรองบรอบ โลแกนพอลนักต่อยมวย แล้วก็ต้องเลือก อยู่แล้วซิกมาโอเคซิกมาก็ได้ไม่เอาเอา yeah โอเค เขาชอบความรักมากกว่ากันเหรอเอโท โอเค เลบอนโอเค ไดโนเสาร์โอเค ตามเพื่อนไปนะคะ ตามเพื่อนไป โอ้โหเพื่อน โอ้ย พอ คลิปนี้พอ พอเลยจบ